ปิดฉากอย่างเป็นทางการสำหรับกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง โดยเขมรรับบทเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ ในพิธีปิดที่สนามมรดกเตโช มีการส่งมอบธงให้กับประเทศไทย ซึ่งเตรียมเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม นั่นเอง งานนี้บิ๊กป้อมไปรับส่งมอบด้วยตัวเองถึงสนาม แน่นอนว่าไม่ลืมที่จะต้องมีคนคอยประคองตลอดเวลา นอกจากนี้ไทยยังร่วมแสดงในพิธีปิดซีเกมส์ดังกล่าวอีกด้วย สรุปเหรียญรางวัลตลอดการแข่งขัน เป็นทางด้านเวียดนามที่เป็นเจ้าเหรียญทองอีกสมัย จากการอัปเดตวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เวียดนามได้ หนึ่งร้อยสามสิบหก ทอง รวมทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเก้า เหรียญ ไทยคว้าอันดับสองไปครอง กับทอง หนึ่งร้อยแปด เหรียญ อินโดนีเซียที่สามได้ แปดสิบเจ็ด เหรียญทอง ส่วนเจ้าภาพกัมพูชาได้ทองไป แปดสิบเอ็ด เหรียญ ทีมงานไทยรัฐได้มีการโชว์สถิติการคว้าเหรียญของเขมรในซีเกม ห้า ครั้งให้หลัง ในปี สองพันสิบห้า ได้ทั้งหมด สิบห้า เหรียญ ปี สองพันสิบเจ็ด ทำได้ สิบเจ็ด เหรียญ ปี สองพันสิบเก้า ได้ สี่สิบหก เหรียญ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ทั้งหมด หกสิบสาม เหรียญ และเมื่อกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ สามารถกวาดรางวัลได้ทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบสอง เหรียญ เรียกได้ว่าก้าวกระโดดอย่างน่าอัศจรรย์ ควันหลงจากการชิงเหรียญทองของฟุตบอลระหว่างไทยกับอินโดนีเซีย อย่างที่ทราบว่ามีเหตุการณ์ตะลุมบอลเกิดขึ้น ทั้งนักเตะและทีมสตาฟ ซึ่งเป็นภาพที่ทำให้ไทยเสียหายทั้งประเทศ จากพฤติกรรมในสนามดังกล่าว ไม่เพียงกระแสด้านลบที่ชาวอาเซียนสาดใส่ไทยเท่านั้น แม้แต่คนไทยด้วยกันเองก็ต้องยอมรับสภาพ และติเตียนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ ภายหลังจากการแข่งขันจบลง ทีมสตาฟของไทยได้เข้าไปพูดคุยกับทีมงานของอินโดนีเซีย พร้อมขอโทษต่อเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั้งน้ำตา ซึ่งฝั่งอินโดก็เข้าใจถึงอารมณ์ในสนาม น้อมรับคำขอโทษจากไทยและให้อภัยซึ่งกันและกัน ก่อนจะสวมกอดและจับมือกันอย่างเป็นมิตร
Saat uh, saya menghalau anak-anak supaya jangan sampai ada yang kena pukul atau ada yang saling mukul, tiba-tiba malah saya dipukul gitu.
Iya.
Uh, begitu kita pukul ya sudah lah, namanya orang dipukul dengan orangnya yang begitu besarnya, tangannya segitu, gimana kita?
Iya.
Langsung ambruk saya.
Iya, iya. Allah, ya Allah, ya Allah,
Ya bisa
yang maha baik ya.
bisa.
Coach Bima, ya Allah, mereka saling berpelukan. Ya,
Maaf.
ya, ya, saya cuma reporter, silakan.
Oke,
Ya Allah, luar biasa.
ya, oke. When you go to Thailand? Today. Today?
Today ya,
Okay.
getting back to Thailand.
Okay.
Oke.
Okay.
Ya Allah.
Ya.
Sepak bola menyatukan dunia, sepak bola menyatukan
Ya.
Yes, yes.
dunia.
But um, I'm from Muslim from in Thailand.
Ya,
So Thailand, yes.
ya, ya, ya.
And last last night นี่แบบ what what we I'm sorry.
Ya, no problem.
Okay.
No problem.
No problem.
No problem.
Football always unifies us, ya. Ya, ya.
Ya, ya.
Ya.
Oke.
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 ชาวอินโดนีเซียกล่าวกับไทยว่า คุณสุภาพบุรุษมากทีมชาติไทย ฉันเคารพคุณ จริงๆ แล้วเราไม่รู้ใครเป็นคนเริ่มก่อน แต่การให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นนิสัยที่น่าสรรเสริญ มันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ อีกคนบอกไม่มีปัญหานั่นมันแค่ในเกม เราทุกคนในอาเซียนเป็นเพื่อนกัน อินโดนีเซียและไทยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เราแข่งกันในสนามหลังเกมเราเป็นเพื่อนกัน เมื่อผู้ชายหลั่งน้ำตาเรารู้ว่ามันออกมาจากใจ คนสุดท้ายคอมเมนต์ว่าสถานการณ์มันร้อนมากจริงๆ เราเองก็ได้เยาะเย้ยไทยเหมือนกัน เป็นอารมณ์ของเราที่ทำผิดพลาดและขาดสติ โดยเฉพาะการแข่งขันความตึงเครียดสูง หวังว่าเราทั้งคู่จะจำมันเป็นบทเรียน พระเจ้าโอบกอดและให้อภัยได้ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่มีปัญหา ชาวมาเลเซียบอกไทยและอินโดเป็นพี่น้องกัน มาเลเซียก็รักไทยและอินโด แต่เราไม่รักแคนโบเดีย คอมเมนต์ชาวติมอร์บอกเราเคารพชายไทยคนนี้ กล้าที่จะยอมรับผิด และขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้น สุดท้ายคนเขมรบอกว่านี่เป็นบทเรียนให้ทุกคนได้ไตร่ตรอง มันก็เหมือนกับคนในครอบครัว ถ้าพี่น้องเถียงกันก็ต้องมีการพูดคุยกัน ไม่ให้ใครเอาไฟมาเผาเพิ่มได้ เราชาวอาเซียนโปรดอย่าแบ่งแยกกันอีกเลย ส่วนคนไทยตำหนิผู้ที่ก่อเรื่องว่าขาดความเป็นผู้นำและไม่มีวุฒิภาวะ และน่าจะมีการออกมารับผิดชอบหรือมีบทลงโทษกับคนที่ทำให้ชื่อเสียงของประเทศเสียหาย นอกจากนี้สำนักข่าว บี บี ซี รายงานให้ชาวโลกได้รับรู้แล้วด้วย ทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย แถลงข่าวเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว แม้ว่าไทยอาจจะไม่ได้ประสบผลสำเร็จตามที่นักกีฬาและสตาฟโค้ชตั้งความหวังไว้ แต่ฟุตบอลก็คือการแข่งขันกีฬาจะต้องมีผู้ชนะกับผู้แพ้ อย่างไรก็ตาม สมาคมขอแสดงความผิดหวังและขอโทษ ต่อเหตุการณ์ความวุ่นวายทะเลาะวิวาทนอกสนามที่เกิดขึ้นในช่วงการแข่งขัน ซึ่งมีภาพปรากฏออกสู่สายตาผู้ชมทั้งในสนาม และแฟนบอลทั่วโลกนั้น สร้างความเสียหายต่อฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างยิ่ง โดยเฉพาะทีมงานสตาฟต้องรักษาภาพลักษณ์ในฐานะตัวแทนของคนไทย ทุกนาทีในการทำหน้าที่จะต้องตระหนักถึงการมีวุฒิภาวะ ความอดทนต่อสิ่งยั่วยุ มีการคุมอารมณ์ที่ดีภายใต้การแข่งขันที่มีความกดดันสูงเช่นนี้ สมาคมขอแจ้งให้ทราบว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพื่อให้ทราบข้อเท็จจริงโดยเร่งด่วน และจะมีบทลงโทษเด็ดขาดทันทีที่เดินทางกลับประเทศไทย ขอแสดงความเสียใจต่อแฟนบอลชาวไทย ซึ่งจะทำการส่งหนังสือขอโทษอย่างเป็นทางการกับองค์กรอื่นๆ และยินดีที่จะน้อมรับทุกคำเสนอแนะ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้อีก ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ